อ้าวมื้อนี้เจอในห้อยสัญจรนะครับเราอยู่ด้านหลังนี่ล่ะมักมาซุ่มอยู่ด้านหลังนี่ล่ะอ่ามื้อนี้มีเอาไม้ตัวน้อง
ครับ อ่าสวัสดีครับวันนี้มามาสามตัวเลยครับ
สามตัวเนาะ
ครับ
ขออนุญาตถ่ายหน้าให้ตาเด้อเออบัวบัวบัวอนุญาตเนาะอ่ะเปิดตัวแรกเด้อน้องเด้อ
ครับผมเอาอย่าอยากอยากนะ อ่า เอาเนี่ยตัวแรกเอางัวน้อยๆครับนี่
ห่วยหน่อยเนาะ
เอองัวเจ็ดเดือน
อ่าบอกมาเลยครับผม
สาวน้อยเจ็ดเดือนครับนี่เครื่องงามๆไข่งามๆครับนี่เครื่องครบครับรับประกันตำนี้ทุกหมองทุกบอลเด้อพี่น้องตัวนี้เลี่ยมตัวนะครับลำตัวยาวดี หน้าเป็นงัวนิสัยเชื่องดีนะครับ
อ่า
ตัวนี้เปิดไปนารักแห้งเลย ตัวนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับพี่น้องใบหลอดครบเด้อตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นสองพันบาทครับ
อ่า
อ่าสี่หมื่นสองพันบาท
โอ้น้ำลังเรางามเนาะ
นำรางงามแห้งกับงัวหัวงัวหูแห้ง
น้ำลังงามแห้ง หู
อ่าใบหลอดครบนะครับอ่าขยับมาเมืองลูกพริกแดงครับนี่
พริกแดงบ่
นี่ครับลูกพริกแดงหุ่นแม่เพิ่นแต่ว่าสิเปิดแต่ลูกได้อมื้อนี่
โอ้
อ่า นี่ครับ
พริกแดงเนาะ
อ่านี่ครับนี่เตรียมตัวงามไทยร้อยสี่สิบบวกครับนี่
เออ
โล้นธรรมชาติ อ่าหูคว่ำครับ งัวแปดเดือนคือกัน
แปด
นะครับตัวนี้เปิดไว้แสนหนึ่งหมื่นสองพันครับ
แสนหนึ่งหมื่นสองพันเนาะ
ครับผมนี่ราคาต่อรองกันได้ครับส่งฟรีทั่วโลกบอแมนโอ้ส่งฟรีทั่วไทย
<laughs>
ครับ
อ่า
อ่า
พันทั่วโลกในเสียไปไปไปซาอู
ตัวนี้ดิเปิดไว้สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยพ่อเออเอาไปสมเอาไปเสื่องเลยครับงัวพร้อมสมพร้อมเสื่องเหรอ
เดี๋ยว
ต่อเลย เนี่ยครับ
เพิ่นเพิ่น
เอาว่าสี่ตัวไปเสริมไปสมไปเสื่อง ว่าว่ายังไงแต่แต่ราคาเนื้อเกินนะครับตัวนี้ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นี่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแม่นี่ เอางามนี่แข้งขามึงแข้งขาอ่างัวพร้อมผสมแล้วครับสิบเจ็ดสิบแปดเดือน อ่า นี่สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เออผู้ใดสนใจก็โทษนะครับศูนย์เก้าเก้าสองศูนย์ห้าสามสองสี่สอง
อ่ากำลังถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้
เออ อ่าศูนย์เก้าเก้าสองห้าสามสองสี่สองเอาเอาได้เลยเอาได้เลยแม่เอาได้เลยมันบ่เกี่ยวเออ
ถ่ายวิดีโอถ่ายไว้ถ่ายไว้
เอ้ย แล้วนี่
ตอนแรกก็คนนะ มันต้องเสียนะยาย
สามหมื่นเจ็ดพันห้า
ว่าสามหมื่น
ไม่ได้นะมา เออ โอเค ลงลงท้ายรถใช่ไหม เอาของไงไปนี่แม่ หูหูคว่ำ นี่มันกันสิต้องไม่ตะเหลี่ยมไปเลยหูคว่ำ เอายังว่าดื้อไอ้ว่าหูคว่ำดิ รับประกันข้างทางให้ได้ไหม
เออเป็นในหอยเพิ่นกำลัง เสนอขายอยู่ครับก็บ่ได้เข้าไปรบกวนเพิ่นครับ
ว่าแมงว่าหน่อยดิ มันไหม ตัวนี้แม่ ไหน ที่รักที่เขาบอก ไปไหนไปไหน ครับยังไง ที่ได้บอบอขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับผม
เออ
อ่าผู้ใดสนใจก็โทษนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สองนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สองนะครับหรือที่เป็นช่องในห้อยสัญจรนะครับหรือจะเป็นผู้ผู้ช่องอีกช่องหนึ่งกับข้อพี่เป้
ครับ
Channel นะครับแล้วก็ทาง
อ่า
Facebook โจโจน้ำหอยปั่นนะครับขอบคุณครับที่ติดตามครับ
อ่าครับผมมาเนเปเด้อมื้อนี้ครับครับ
ครับผม
งัวเล่เนาะติดเล่ได้นี่
ครับผม
แม่นบ่ ว่ามันติดเล่สี่หมื่นหนึ่งพันเนาะราคาห้องเนาะพอเนาะ ติดเล่ นมอยากหาเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยเขาเขาเขา ผมใส่เสื้อแดงมากมื้อนี้ ครับ นมหาพี่น้องนมหางัวตัวนี้ สี่เท่าไรก็
ท่านครับ
สี่หมื่นหนึ่งพันเนาะพอมีเบอร์โทรศัพท์บ่ล่ะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามแปดแปด
ห้าสามแปดแปดงัวอยู่บ้านไหนล่ะพอ
หน่วยทับท่านครับ
หัวท่านเนาะ
ครับผม
งัวเพิ่นติดเล่ได้นี่ แยกลูกบ่หรือไงคือนมมันยังไงอยู่เนี่ยโอ้ว่าอยู่แยกลูกนมมันออก
แยกลูกออกครับ
เอองัวนี่ก็อายุประมาณบ่ต่ำกว่าสามสี่ปีสี่ปีเดี๋ยวบ่ งัวสี่ปีเนาะ เออ แม่ปฏิเล่เนาะนึงเนาะพอเนาะเออเอาให้มานครับมื้อนี้ครับ อ่า งัวอยู่หลังตลาดเด้อพี่น้องเด้องัวบราซิลใหญ่เด้อ งัวอินโดบราซิลใหญ่นี่ ท้องบ่ในท้องนี่พอ
แม่สาวครับ
แม่สาวบ่
ครับท้องว่าง
จักปีล่ะ
พ่อบ้าน
สองปีอ๋อแต่สองปีโอเคอยู่ ผมนึกว่างัวถ้าแม่นสองปียัง อืมแม่สาวเนาะพอเนาะ แม่สาวฮินดูบราซิลไหม ครับครับพี่น้องเด้อ ขาแข้งขาดีขาโบดครับผมขาใหญ่ ขายืนดีครับผมพี่น้องงัวสองปี เดี๋ยวเด้อ ให้เครื่องก่อน มันบ่ขึ้นบ่พอ มันเป็นหมันบ่บ่ขึ้นเทื่อนี่ บ่บ่
มันมันขึ้นแล้วรอบหนึ่งบ่
ขึ้นรอบนึงแล้วบ่ งัวปานนี้มันน่าจะ ก็บ่เป็นหยัง งัวแม่สาวประมาณนี้แหละครับงัวตัวนี้
ครับมันยัง
ยังสาวอยู่เนาะ
ยังมีโอกาสอยู่ครับ
มีโอกาสอยู่เนาะ หางยาวดีพี่น้องเด้อหางยาวครับผม หัวบดางหางบดอกครับพอได้อยู่ยาวประมาณเมตรสองเมตรกว่า
แข้งขาดีหมดแล้ว
แข้งขาดีหมดเนาะรับประกันเนาะ ขาดีน้ำไตน้ำด่างดีนมซีครับผม นมซี นมซีครับ โอ้เหยียบขี้ง่วงอีกแล้วเว้ย ง่วงอยู่ไสพอ
อยู่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ
โพสีสุวรรณแถวนี้เนาะพอเนาะเออพอมีเบอร์โทรศัพท์บ่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกแปดห้า
หกแปดห้า
ศูนย์สี่แปดเก้า
ศูนย์สี่แปดเก้า
ครับ
โพสีสุวรรณเนาะบ่ไกลเนาะน้ำมันน้ำมันก็ประหยัดแน่มันบ่ไกลบ่ได้แล่นไปไกลนะ แต่แค่ไปไกลแค่ไปไกลเอาไสนี่ง้ออยู่บ้านหลายบ่
มีตัวเดียวเลยครับ
ตัวเดียวนี่บ่ หูงามครับหูกระทบ เป็นฮินดูบราซิลใหญ่น่าจะเป็นลูกกระทบมั้งนี่ อาจจะบอแม่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เอออ่ะให้มันพ่อมันนี่ครับให้มันงวดสองปีเด้อพี่น้องเด้อโทรมาสอบถามต่อรองราคาเรา เออครับ ต่อได้หมดมือหางยาวครับตกพื้น หางยาวมันดีหนึ่งเวลาไว้ไล่ไล่มันมีแมงวันไล่ยุ่งขึ้นดีครับผมเอาไปใส่ละพ่อ
ส่งมันครับ
โอ้ งูตัวผู้เนาะมันขายอะไรไปไหนเนี่ย สามหมื่นสามโอ้ตัวผู้เนาะเพิ่นเอาไปขึ้นเขียงของไปเลี้ยงขุนไปแล้วครับในหอยเพชรบุรี จูงเขารถแล้วครับ สามหมื่นสามโอ้งัวตัวผู้ขายดีเนาะ มาหาซื้อถึงงัวตัวผู้ได้ทั้งทั้งฟังฟังมุน พี่น้องครับมาเบิ่งงัวตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อสูงประมาณร้อยหกสิบครับตัวนี้ หนาแพนด้านี่ยักพันหนังผู้ใดพี่น้องผู้ใดหูก็บอกผมนี่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ หน้าเพิ่นแพนด้าเนี่ยครับ บอกใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย ไข่ไข่ดำย่านอ่อนต้นเนาะพี่น้อง <laughs> บ้องแล้วได้อยู่ครับ อนาคตเอาไปเป็นพอพันธุ์เด้อเกี่ยงเก้าดีครับงวดสามปีเนาะพี่เนาะ สามปี งวดสามปีแข้งขาได้ครับผม น่า เอ๊ะบักใดบ่เนี่ยวะผู้ใดหูบอกผมนี่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ออกขอบตาดำๆเนี่ยงูคือแพนด้านี่ เออ เบิ่งในทายโครงสร้างครับ
ผมทำผมอยู่ผมเด็กก็มาดอก
เปิดได้มาได้ไอเปิดเท่าไหร่
เก้าสี่เก้า
สี่หมื่นเก้าเนาะเป็นราคาราคาห้องเนาะ สี่หมื่นเก้า ว่าบักใดพี่หูบ่นี่
จากว่าหูครับ
เออบ่เคยเห็นเนี่ยงัวเป็นคือใส่แว่นตานี่วะ สี่หมื่นเก้าพี่น้องครับผู้ใดอยากได้ก็ เดี๋ยวสิขอเบอร์โทรศัพท์ให้นะครับพี่น้องเด้อ ขอเบอร์ได้
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้า
หนึ่งห้าห้าเก้า
หนึ่งห้าห้าเก้าง้ออยู่ไสไอ
อยู่อำเภอวังหิน
วังหินจังหวัดศรีสะเกษครับ เออเชื่องเชื่องครับเล่นได้ครับ โอ้ยจับได้ใบได้พี่น้อง ขาเท่าใดครับอนาคต เออเอาให้มานครับมินี่ครับเพิ่มไว้งัวอยู่วังหินเด้อพี่น้องเด้อติดต่อเพิ่นมาครับเบอร์คลิป เบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนี่แหละครับ เอ๊ะ พี่น้องผู้ใดหูก็บอกผมเด้อว่างัวตัวนี้มันดูบักใดนี่ ตาเพชรคือแพนด้านี่ครับ เปิดคลิปอยู่หลังตลาดเด้อพี่น้องเด้อได้ห้อยบนจากผู้บนนะครับ เออเอามาที่ตัวน้องเอา ไล่ทีละตัวเนาะน้องเนาะ
เปิดไปห้าสิบแปดครับ
ห้าหมื่นแปดเนาะตัวนี้เนาะ
แมนครับผม
ห้าหมื่นแปดครับ เออไทยคุ้งคลังไล่ไล่ราคากันน้องไป
ตัวนี้เปิดไป ห้าสิบครับ
ห้าหมื่นเนาะ
ครับผม
แล้วแม่นี่ล่ะ
ตัวนี้เปิดไปสามแปดครับ
สามหมื่นแปดเนาะ
ครับแยกลูก
แยกลูกไปเลยเนาะ
แมนครับ
สองหมื่นสอง ไล่ไล่ไล่ทีละตัวครับผม
ตัวนั้นสามสิบแปดได้
คมตัวเดียวบ่
นี่ตัวนี้
ตัวเดียวบ่
แมนสามแปด
สามหมื่นแปดเนาะเออสามหมื่นแปดครับ สายมีบ่
สามแปด ตัวนี้สี่สิบแปดครับ
สี่หมื่นแปดเนาะ
ครับผม
เออสี่หมื่นแปดแยกลูกไปแล้วความผสมเนาะตัวนี้เนาะ
แยกลูกพอผสม ครับผมตัวนี้สี่หมื่นสอง
ตัวนี้สี่หมื่นสอง
ครับผม
อ่าสี่หมื่นสองง่วงงามอยู่หลังตลาดนะครับพี่น้องเด้อในห้อยบน
แมน
ตัวหน่อยนี่แม่นบ่
ตัวนี้สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด
ครับผม
เออ
แมน
ผมสิไล่แต่ราคาได้พี่น้องได้เพราะว่าง่วงง่วงเพิ่นนี่ หลายแห้งนะหลากหลายแห้งจักสิอธิบายอย่างไรมันหลากหลายแห้งเอาลูกลูกเร็ว
แม่ลูก
แม่ลูกตัวนี้ ลุกลุกลุกเร็วเร็ว
ลูกลงละลูกเทพสามลงลูกแล้วละ
เออลุกกันลูกเร็วลูกให้ยืดยืดเขากล่องก่อนลูกเร็ว ปึ๊บ อยากเมื่อยอยากนอน
ตัวนี้ เก้าหมื่นห้า
ก็มือหาครบแม่ลูกเนาะ
แมนครับผม
โอ้มันยังขาเว้ย
บอบอบอดื้อเดี๋ยวครับ
บูดื้อป่ะ อืมกล่องมือหาเนาะราคาต่อรองเนาะ
แมนครับผม
มื้อนี้สิไปเร็วหน่อยนึงครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรศัพท์ใหม่เบิ่ง
ศูนย์หกสองเจ็ดหกหนึ่ง
ศูนย์หกสอง เจ็ดหกหนึ่ง
ห้าศูนย์ห้าสี่
ห้าศูนย์ห้าสี่นะห้อยบนอยู่อุบลครับพี่น้องเด้อเพิ่นงัวเพิ่นอยู่แถวบักกะโหลเด้อครับพี่น้องด้านหลัง
ครับ
อืมผมสิไล่ราคาอย่างเดียวเพราะว่าผมสิบ่บอกว่างัวมาจากไหนมาจากไหนงัวลักษณะสันฐานอย่างไรเพราะว่ามันหลายโพด
ครับ
<laughs> เออเอาโอเคน้องให้มันมื้อนี้ครับให้มันให้มัน
ครับผม
ครับผมให้มันให้มัน
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ พวกแม่ลูกอยู่ข้างๆตลาดนี่แหละครับข้างๆนายห้อยบนนี่แหละครับสิปิดคลิปแล้วครับ ลูกตัวนี้ลูกพริกแดงฮะซีวายป่ะ ซีวาย ตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ จักเดือนละพี่
หกเดือนกว่า
หกเดือนกว่าป่ะหกเดือนกว่า งัวหกเดือนกว่าพี่น้อง งัวหกเดือน นมซีพี่น้องแม่เพิ่น จับได้ใบไรเนาะ
จับได้บายได้
จับได้ใบใด
ได้หอมได้ กอดได้หอมได้ค่ะ
จับได้ใบใดกอดได้หอมได้ เออพี่น้องเด้องัวเพิ่นอยู่ข้างๆกันนี่แหละครับกับน้าห้อยอุบลครับ โอ้มันเหี่ยวแล้วเว้ย แข้งขาครับพี่น้องหางจากสันนิดนึง หางสันนิดนึงครับ เปิดเท่าไหร่ละครับ เปิดราคาหลายไปไหน
แม่ลูกเหรอคะ
ครับ
แม่ลูกเปิดไปสิบสองค่ะ
แสนสองบ่
ค่ะ
ถ้าแยกล่ะ
ถ้าแยกลูกมันเปิดไปหกหมื่น
ลูกหกหมื่นแม่มัน แม่ทองบ่
แม่นค่ะ
โอ้แม่มันทองนะครับพี่น้องเด้อแสนสองราคาเด็ ราคาแสนสองนี่คือซื้อ ซื้อสองในสามครับ จักเดือนในทองเพิ่นนะ สามเดือนสมตัวใดมา
สมมีศาสตร์แดง
ปีศาจแดงแห่งรัตนบุรีครับ ผสมปีศาจแดง ลูกผสมแม่ผสมปีศาจแดงมานะพี่น้องเด้อ สามตัว แต่ว่าตัวที่สามอยู่ในท้องแม่เพิ่น ราคาแสนแสนสองถ้ามันแยกแยกลูกก็คือลูกตัวเดียวหกหมื่นเนาะเป็นราคาห้องเนาะ
แม่น
ต่อรองกันได้บ่
ได้
อ่าต่อได้หลายบ่
ได้นิดหน่อยอยู่ดอก
เออได้นิดน้อยอยู่เพิ่นว่าเอาฝากเบอร์พี่น้องทางบ้านเบิ่ง
ค่ะศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
สามห้าสี่หก
สามห้าสี่หกง้อยใส
งัวอยู่อำเภอเมืองศรีเกษ
อำเภอเมืองศรีสะเกษครับผม เอาถึงเชือกนี้แหละครับ พี่น้องครับผู้ใดอยากได้สนใจก็ติดโทรเข้ามาติดต่อสอบถามเพิ่นนะครับเนาะในห้องอย่างน้อยลืมลืมไปครับผม
แม่หอยอ่อน
ในห้อยอ่อนเด้ออยู่ศรีสะเกษครับ ให้มันเด้อมื้อนี้ครับให้มันให้มันให้มัน ไล่มาได้แม่ อันนี้งัวเจ๊แต๋วเด้อพี่น้องเด้องัวเจ๊แต๋วโพ้นไส้ครับอำเภอเขืองในครับผม แม่ม่านบ่ สามหมื่นแปดบ่ ผสมตัวใดในท้องหูบ่ ฮะ โคมโตบ่ อ้าวเพิ่นเงงๆแต่ละเพิ่นปวดขี้บ่นะ เหนียวบ่ โคมโตครับพี่น้องเด้อ สามหมื่นแปดเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้งัวตัวนี้งัวเจ๊แต๋ว มีอีกบ่แม่ ตัวใดอีกตัวใดอีก สองตัวนี่สองแม่นี่บ่ ตัวเมื่อกี้สามหมื่นแปดครับมาที่นี่แม่
สามสองตัวละสาม
ตัวละสามหมื่นสองเด้อตัวนี้ตัวละสามหมื่นสองครับ
แต่ว่าตัวนี้สมแล้วแต่ว่าตัวนี้สม
ตัวนี้บ่สมแม่นบ่
ตัวนี้สมแล้ว
สมละ เออตัวละสามสมตัวใดมาพี่หูบ่
สมโตคือกัน
โคมโตโคมโตเนาะ
งัวบ้านเฮาธรรมดาเลยงัวพื้นบ้าน
โคบานเนาะเนาะ ตัวละสามหมื่นสอง
ตัวนั้นบ่ได้สมตัวนั้นก็บ่ได้สม
ตัวนี้สามหมื่นสอง
ราคาเดียวกัน
สามแม่นี่ตัวละสามหมื่นสองหมดเลยเนาะเป็นราคาห้องเนาะ
แม่นครับ ครับ รับประกันตำหนิ
เราประกันทุกอย่างเราประกันทองพร้อมเนาะแข้งขาได้โบดได้ทุกอย่างครบเครื่องครับเครื่องครบแข้งขาได้ครับผม บตกบถอน
ตัวนี้เขาผสมบ่ได้ถึงสองเดือน
ตัวนี้ยังมาถึงสองเดือนเนาะ
แม่นครับตัวนี้ยังสองเดือนกว่า
สองเดือน เดี๋ยว ตัวนี้ก็บ่ได้ผสม
ยังครับ
ตัวนี้ก็บ่ทันผสม เพิ่นเอามาสิบตัวเพิ่นว่าเพิ่นเหลืออยู่เท่านี้นั่นวะ เออ
เจ้าของรถ สองสองแปดเด้อ
โอเคได้อยู่ครับผม ตัวตัวนี้เหรอพี่
สามแปดนั่นเด้ตัวนี้
ฮะ
สามแปด
สามหมื่นแปดบ่
อืมตัวนี้ท้องสองเดือนกว่า
ตัวนี้ทองสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนกว่า เครื่องหดละครับเครื่องเครื่องเพิ่นมันหดละได้อยู่ น่าจะติดแล้วเนาะคิดว่านะ
คิดว่าแล้วมันสามเดือนกว่าแล้ว
คิดว่านะคิดว่าสามเดือนกว่า แต่บนตรวจเนาะ
บ่ได้ตรวจครับ
เออ
บ่มีสัญญาซื้อขาย
อย่าลืมนะครับเด้องัวเจ๊แต๋วมาจากโพนไส้อำเภอเขืองในครับผม เพิ่นมาประจำแหละครับอยู่ทุกทุกวันวันพุธ
ยืนยัน ว่าพี่น้องเฮาซื้อว่าจากตลาดนัดรอยจริงบ่
เออ เออลืมเบอร์ละพี่ฝากเบอร์อีกหน่อยหนึ่งศูนย์ใช่ไหมก็
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
เก้าสองสี่ศูนย์
เก้าสองสี่ศูนย์เออยายแต๋วอยู่โพนไส้ครับเด้อเขืองในครับผม สามหมื่นสองสามหมื่นสองสามหมื่นสองตอนนั้นทองแล้ว อ่าพี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้งัวกะติดต่อเข้ามานะครับเด้อพี่น้องงัวยายแต๋ว อยู่ตลาดสมปอยครับพี่น้องครับสำหรับการถ่ายทำคลิป ตลาดงัวมือนี้กะบ้านสมปอยทั้งช่องก็ขออนุญาตกราบลาพี่น้องกันครับ เพื่อจะเดินทางไปทำงานครับผม อ่าโอเคครับผม
เออมันก็จะขายแล้วนะครับก็
อ่าบอกบอกเลย
ครับ ครับ
ทักทายเนาะ
ทักทายครับพี่น้องทั้งต่างประเทศทั้งเยอรมันทั้งเบิดทุกประเทศนี่ล่ะที่ว่าเพิ่นติดตามช่องอ้ายช่องโชคดี YouTube Thailand นี่ล่ะ
ครับผม
ครับ
เออ
ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคน
อยู่ดีมีแรงเด้อเด้อครับ อ่าขอบคุณหลายครับผมครับผมสำหรับการถ่ายทำคลิปมื้อนี้ของโชคดี YouTube Thailand ก็ขออนุญาตกราบลาพี่น้อง ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับเพราะว่าคลังสินค้าเปิดแล้วครับอย่าลืมครับผมปุ๋ยเพชรต้องคิงครับ ปุ๋ยดีของไทยคู่ใจเกษตรกรราคาถูกครับโทรเข้ามาได้เลยครับเด้อพี่น้องศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สอง ห้า เก้า เจ็ดคุณตั้มนะครับตั้มเพชรตองคิง มื้อนี้ครับพ่อย่างได้อยู่ครับสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันไหมครับวันวัน วันจันทร์ครับผม ครับผม อย่าลืมครับพี่น้องทุเรียนภูเขาไฟตัวนี้เปิดงานแล้วครับ ที่นาสารกลางอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษสวัสดีครับ